สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เพียงแค่ได้เห็นรอยยิ้มและกำลังใจพร้อมสู้ ทีมนักแสดงและเหล่าครอบครัวช่อง สาม ก็ไม่รอช้า ขอบุกตะลุยเข้าไปช่วยเหลือและมอบกำลังใจ ให้กับพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ ให้ยิ้มสู้ๆไปพร้อมกับคนไทยทั้งประเทศค่ะ
โดยเมื่อวานนี้สองนักแสดงสาวมิ้นท์ชาลิดากับเจินนิชาพันธ์ก็ได้เกี่ยวก้อยฝากกระแสน้ำแรงไปยังหมู่สองตำบลตลุกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทด้วยกันค่ะเพื่อนำถุงยางชีพของช่องสามไปส่งมอบให้ถึงมือกับชาวบ้านซึ่งตอนนี้กำลังเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสเพราะต้องผจญกับน้ำท่วมขังมานานนับเดือนแล้วค่ะแถมตอนนี้ระดับน้ำก็ยังเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนอกจากนี้ยังได้นำเสื้อชูชีพไปแจกให้กับชาวบ้านไว้ใช้ป้องกันตัวเองอีกด้วยยามที่ต้องพายเรือฝ่ากระแสน้ำแรงและเชี่ยวกรากอีกด้วยค่ะ
เป็นยังไงได้เห็นระหว่างทางน้ำท่วมเยอะแยะเลยอ่ะมิ้น
ใช่ค่ะ ตอนเข้ามาค่ะ เข้ามาถนนก็ขาดด้วยนะคะเราก็เลยต้องอ้อมมาทางถนนสาย
อืม อืม อีกเส้นหนึ่งซึ่งก็
อีกเส้นหนึ่งคือสุพรรณ
ท่วมก็ก็เยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการคมนาคมการอยู่อาศัยอะไรทุกอย่างคือเดือดร้อนแล้วก็ลำบากหมดเลยต้องบอกบอกว่าแฟนๆช่องสามแล้วก็ประชาชนพี่น้องคนไทยที่ส่งเงินบริจาคเข้ามานะคะต้องบอกว่าเนี่ยเงินของคุณที่อยากจะช่วยเหลือได้มาถึงแล้ว
ก็เยอะเหมือนกัน แต่ที่ขาดอยู่ก็จะเป็นชูชีพนะคะที่ตอนนี้กำลังขาดอยู่
เออ
ถ้าเกิดพี่น้องทางไหนแบบว่าสะดวกที่จะเอามาบริจาคก็สามารถมาบริจาคได้นะคะ
ส่วนอีกทีมก็รวมพลังนักแสดงรุ่นใหญ่ทั้งผู้จัดกอบสุขผู้จัดแม่ก้อยทาริกาตุ๊กดวงตาอาสุชาวปอปาเลขาปูปริศนาอ้อยจิรวดีมอริสเคเดินทางไปยังจังหวัดนครสวรรค์ที่สถานการณ์น้ำท่วมอย่างน่าเป็นห่วงสุดๆนำสิ่งของบรรเทาทุกข์ยารักษาโรคมุ้งเรือเสื้อชูชีพอาหารและน้ำดื่มจากน้ำใจของประชาชนผ่านช่องสามใส่รถบรรทุกนำไปมอบให้กับชาวบ้านตำบลกลางแดดและตำบลบ้านมะเกลืองานนี้นอกจากชาวบ้านจะดีใจที่ได้รับความช่วยเหลือแล้วยังได้เก็บเกี่ยวพลังใจจากเหล่านักแสดงที่พวกเขาชื่นชอบกันอีกด้วยค่ะ
น้ำมันเขาบอกว่ามันไล่มาเรื่อยๆ มันไล่มาเรื่อยๆคือแบบว่าคือมามามาจนแบบว่าจะไม่มีดินแห้งๆให้เขาอยู่แล้วก็รู้สึกเห็นใจแต่ละคนก็เข้ามาบอกยี่ของฉันยี่สิบไร่ของฉันสามสิบไร่มาพร้อมน้ำตาร้องไห้อะ
สิ่งที่เราทำได้ที่สุดตอนนี้เนี่ยนอกจากของทางช่องสามแล้วเนี่ยก็คือกำลังใจที่จะให้เขาจริงๆนะคะอย่างน้อยจับมือร่วมกันเนี่ยคนไทยเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วอะค่ะ
ทางไหนที่ว่ายังขาดเหลืออะไรและต้องการความช่วยเหลือขอให้ส่งข่าวไปที่ช่องสามเลยครับ
พวกเรานะคะจะเป็นตัวแทนจากช่องสามนะคะนำน้ำใจของพวกท่านทั่วประเทศมามอบให้พี่น้องที่เดือดร้อนเนี่ยนะคะอย่าลืมนะคะร่วมกันบริจาคมานะคะและพวกเราจะเป็นคนพา
สะพานบุญ
ใช่พามาให้ทุกๆท่านที่เดือดร้อนค่ะ
ส่วนสองสาวเบนซ์พรชิตากับจอยเรลนีงานนี้ขอบุกตะลุยฝ่าน้ำท่วมไปกับครอบครัวบันเทิงน้องไบรท์รายการเรื่องเล่าเช้านี้ไปช่วยส่งกำลังใจพร้อมถุงยางชีพและน้ำดื่มที่ได้จากเงินบริจาคของพี่น้องทั่วประเทศไปให้กับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยที่บ้านข้าวเม่าอำเภออุทัยที่เป็นอีกจุดหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ตอนนี้กำลังประสบวิกฤตอย่างหนักถูกตัดขาดทางเข้าไปไม่ถึงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าอย่างเร่งด่วนงานนี้นอกจากพูดคุยคลายทุกข์และส่งกำลังใจยังได้รอยยิ้มกลับมาเป็นตันให้ชื่นใจกันสุดๆด้วยค่ะชาวอยุธยาคนใจดียังทำข้าวปลาอาหารเลี้ยงสามสาวและเหล่าทีมงานให้อิ่มท้องอิ่มใจไม่แพ้กันถึงจะลำบากขนาดไหนแต่น้ำใจคนไทยไม่เคยหมดจริงๆเลยล่ะค่ะ
ส่วนใครที่ถามถึงนางเอกแอนทองประสมว่าตอนนี้หายหน้าหายตาไปไหนข่าวนี้อาจจะทำให้แฟนคลับต้องกรี๊ดเป็น double เพราะว่าพี่แอนเข้ามาประชันสวยเก่งแข่งกับสาวมาแรงอย่างชมพู่อารยาค่ะ
นานๆทีจะพาหน้าสวยๆมาเจอกันนางเอกเบอร์หนึ่งแอนทองประสมก็รวบยอดข่าวดีสองเด้งมาบอกแฟนๆกันเลยค่ะล่าสุดขึ้นรับอีกหนึ่งรางวัลการันตีความเป็นเบอร์หนึ่งของวงการในงาน แพรว Charity เป็นผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลเป็นนางเอกตัวจริงทั้งในจอและนอกจอนางเอกแอนเดินสง่าขึ้นรับรางวัลอย่างภาคภูมิใจที่สุดส่วนข่าวดีที่สองยอมเปิดปากถึงงานใหม่ผู้จัดละครและละครกี่เพ้าที่หลายคนรอดูนางเอกแอนเป็นผีกับเขาบ้างค่ะ
ก็มีทั้งเป็นมีผีด้วยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้เป็นผีเดียวกับเมยเมยเมยค่ะไม่แน่ใจว่าผีเดียวกันหรือเปล่าหรือก็เรียกอะไรสไตล์เดียวกันหรือเปล่าแอนไม่รู้ว่าเรื่องแล้วแต่ทาง broadcast design แต่ว่ารู้แต่ว่าอ่านแล้วก็เออมีมีเรื่องวิญญาณอะไรเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยก็แปลกดีเพราะแอนไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้ค่ะผีเพ้าน่าจะประมาณปลายพฤศจิค่ะเพิ่งได้บทมาสองสามตอนค่ะแอนมีเสนอช่องไปหลายเรื่องเหมือนกันนะคะอะไรเงี้ยแล้วก็หนึ่งในพร้อมก่อนก็คงจะเป็นปัญญาชนค่ะปัญญาชนก้นครัวอย่างประหลัดเงี้ยแอนก็อยากได้เป็นคนแบบเป็นคนรุ่นใหม่เป็นประหลัดที่เด็กลงมาหน่อยก็ก็มีมีอย่างที่ได้ยินกันก็มองไว้ <laughs> ก็มองค่ะค่ะก็มองไว้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอยู่ที่ช่องว่าช่องจะจะจัดจัดให้แอนตามไหน
งานเดียวกันกับความภาคภูมิใจของอีกหนึ่งนางเอกชมพู่อารยาผู้หญิงสร้างเทรนด์เป็นแฟชั่นไอคอนแห่งยุคตำแหน่งนี้ไม่มีใครกล้าค้านเธอแน่นอนล่ะค่ะ
ก็ก็ดีใจค่ะ ถ้าเราแบบได้สร้างแรงบันดาลใจ
ส่วนคืนวันอาทิตย์นี้พลาดไม่ได้ค่ะมาเรียกน้ำย่อยกันก่อนกับศิลปินระดับโลกยานนี่ที่สร้างคอนเสิร์ตระดับตำนานสุดอลังการมาแล้วทั่วโลกงานนี้ยักษ์ใหญ่ บี ซี เทโรและช่องสามเอาใจสุดๆกับรายการพิเศษยานนี่ In Concert Special ที่ได้รวบรวมความยิ่งใหญ่บทสัมภาษณ์รวมทั้งการแสดงคอนเสิร์ตอันตรการตาในสถานที่สำคัญต่างๆของโลกมาให้คอเพลงคนรักดนตรีบ้านเราได้สัมผัสกับมนต์สะกดแห่งบทเพลงของศิลปินระดับโลกกับสกู๊ปพิเศษยานนี่ In Concert Special เจอกันได้ที่หน้าจอช่องสามคืนวันอาทิตย์ที่เก้าตุลาคมนี้หลังเที่ยงคืนค่ะ ส่วนใครที่ไม่อยากพลาดร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความอลังการทางดนตรีครั้งยิ่งใหญ่ ที่ส่งตรงมาถึงเมืองไทยแล้วกับยานิอินคอนเสิร์ตในวันอังคารที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ ก็รีบจองบัตรกันได้อย่างด่วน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 ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ
ส่วนตอนนี้ต้องไปเอาใจช่วยยายบูบี้น้องมากกี้ ที่โดนนายมาร์คบอยปกรณ์ทำร้องไห้กลางงานแต่งในละครรอยมารกันต่อค่ะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรจากโนริต้าและเครื่องประดับจากเซฟานีชอแหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ